ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถจักรยานยนต์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว พร้อมผสมผสานระหว่างดีไซน์คลาสสิกและสมรรถนะยุคใหม่ได้อย่างลงตัว นี่คือ Royal Enfield Scram สี่ร้อยสี่สิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถมอเตอร์ไซค์ที่สะท้อนตัวตนขององค์การผจญภัยและอิสระในการขับขี่อย่างแท้จริง Scram สี่ร้อยสี่สิบ คือการพัฒนาต่อเนื่องจาก Scram สี่ร้อยสิบเอ็ด ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วโดยในรุ่นใหม่นี้ Royal Enfield ได้ปรับปรุงทั้งภายนอกและภายใน ตั้งแต่โครงสร้างไปจนถึงหัวใจหลักอย่างเครื่องยนต์ ซึ่งเป็นขุมพลังใหม่แบบสูบเดียว ขนาด สี่ร้อยสี่สิบ ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศและน้ำมัน ให้กำลังประมาณ สี่สิบ แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงถึง สามสิบแปด นิวตันเมตร ทำให้มีพละกำลังเพียงพอทั้งในเมืองและเส้นทางนอกถนน เครื่องยนต์ใหม่นี้ยังได้รับการออกแบบให้ลดแรงสั่นสะเทือนด้วย balancer ภายใน ทำให้การขับขี่ราบรื่นนุ่มนวลและไม่เหนื่อยล้าในระยะทางไกล Royal Enfield ได้แก้ไขจุดอ่อนเดิมที่มักสั่นในรอบสูงๆได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยให้รถคันนี้ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ระบบเกียร์ของ Scram สี่ร้อยสี่สิบ เป็นแบบ หก สปีดใหม่ที่ให้ความแม่นยำในการเปลี่ยนเกียร์ คลัตช์เบาตอบสนองไวเหมาะกับการขับในเมืองที่ต้องหยุดบ่อย และสามารถใช้งานในเส้นทางท่องเที่ยวระยะไกลได้ดีไม่แพ้กัน อัตราทดเกียร์แต่ละช่วงถูกปรับมาให้รองรับทั้งการเร่งแซงและการเดินทางสบายๆ โครงสร้างเฟรมแบบเปลคู่ Double Cradle แข็งแรงและได้รับการออกแบบใหม่เพื่อให้มีความมั่นคงเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูง รวมถึงมีการเสริมจุดยึดเพื่อรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร และด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวพร้อมปรับ preload ได้ ซึ่งเซตมาให้ใช้งานได้ทั้งบนถนนเรียบและทางลูกรัง ตัวรถมีระยะความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถประมาณ สองร้อย มิลลิเมตร มากพอที่จะลุยทางขรุขระหรือปีนขอบถนนโดยไม่ติด เบาะนั่งสูง แปดร้อย มิลลิเมตร เป็นความสูงที่เหมาะกับผู้ขับขี่หลากหลายช่วงตัว และสามารถควบคุมรถได้มั่นใจน้ำหนักรถประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม ให้ความรู้สึกมั่นคงแต่ไม่หนักจนเกินไป ล้อหน้าขนาด สิบเก้า นิ้วล้อหลัง สิบเจ็ด นิ้วรัดด้วยยางกึ่งออฟโรดทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและเส้นทางธรรมชาติ เบรกเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส แบบ สอง ช่องเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกบนพื้นผิวที่ลื่นหรือขรุขระ รูปลักษณ์ภายนอกยังคงกลิ่นอายของความเป็นสแครมเบลอร์อย่างชัดเจนถังน้ำมันดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งชุดไฟหน้าแบบเลดทรงกลมพร้อมกับไฟท้ายและไฟเลี้ยวที่เป็นเลดทั้งชุดสีสันในปี สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกมากขึ้นเช่นเทาด้านเขียวทหารดำด้านและส้มด้านซึ่งเน้นความดิบเท่และมีเอกลักษณ์ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลผสมอนาล็อก แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์เกียร์ที่ใช้อยู่ระดับน้ำมันเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธได้สำหรับระบบนำทางแบบ Turn by Turn และการแจ้งเตือนสายเรียกเข้า ถังน้ำมันจุ สิบสี่ ลิตร ซึ่งสามารถวิ่งได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย กิโลเมตร ต่อหนึ่งถังน้ำมัน หนึ่ง ลิตรวิ่งได้ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ซึ่งถือว่าประหยัดพอสมควรเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ขนาด สี่ร้อยสี่สิบ ซีซี Royal Enfield ยังจัดเตรียมอุปกรณ์เสริมให้กับ Scram สี่ร้อยสี่สิบ อย่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการ์ดกันแคลงการ์ดเครื่องยนต์ชุดแร็กท้ายกล่องเก็บสัมภาระรวมถึงชุดลุยทางฝุ่นแบบเต็มชุดทำให้ผู้ขับขี่สามารถปรับแต่งรถได้ตามสไตล์และการใช้งานของตัวเอง เมื่อทดลองขับขี่บนถนนจริง Scram สี่ร้อยสี่สิบ ให้ความรู้สึกมั่นคงเบาะนั่งสบายแฮนด์บาร์กว้างควบคุมง่ายพวงมาลัยและการตอบสนองของคันเร่งทำได้ดี เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะบนถนนดำหรือเส้นทางธรรมชาติแบบลูกรัง ตัวรถก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่สมดุลระหว่างการใช้งานในเมืองและการผจญภัย ราคาของ Scram สี่ร้อยสี่สิบ เริ่มต้นที่ประมาณ ห้าพันสองร้อย ดอลลาร์ หรือในอินเดียจะอยู่ราวๆ สองแสนสี่หมื่น ถึง สองแสนเจ็ดหมื่น รูปี ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และความสามารถที่รถคันนี้มอบให้ หากคุณกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน มีความสามารถในการลุยและมีสไตล์เฉพาะตัว Royal Enfield Scram สี่ร้อยสี่สิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือทางเลือกที่ไม่ควรมองข้าม มันเป็นรถที่ไม่ได้แค่ขี่ไปไหนก็ได้ แต่มันทำให้การเดินทางกลายเป็นเรื่องสนุก ขอบคุณที่ติดตาม WA Auto Review อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวต่อไปครับ